เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา ฟังธรรมะจากหลวงตา เสริมชีวาให้สุขสดใส
ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตปี 2559 ถึง 2560 ณ วัดคลองน้อย หมู่ 3 ตำบลหนองปล้อง อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ตั้งแต่ 26 ธันวาคม 59 ถึง 6 มกราคม 60 มีพระคณาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิต พิธีมหาพุทธาภิเษกในวันที่ 22 ธันวาคม 2559 โดยหลวงพ่อมหาวิรัตวัดท่าหลวง หลวงปู่ทองดี วัดใหม่ปลายห้วย หลวงพ่อหวั่น วัดคลองคูณ หลวงพ่อบูลย์ วัดยางคอยเกลือ หลวงพ่อน้ำเชื่อม วัดดงชะพลู หลวงพ่อสนม วัดท้ายน้ำ หลวงพ่อจิตร วัดเขารูปช้าง หลวงพ่อพิมพ์ วัดพฤกษวรรณ หลวงพ่อหมู วัดดงป่าคำ หลวงพ่อพยนต์ วัดลายหนองหมี มีพิธีตัดหวายวันที่ 6 มกราคม 2560 เวลา 21:09 น.ชมมหรสพฟรีทุกวัน มีศิลปินนักร้องและตลกดังมาร่วมโชว์ 27 ธันวาคม 59 พบกับลูกแพรอุไรพร
ที่มักมวน ที่มักมวน
28 ธันวาคม 59 พบกับคำแพงท็อปไลน์
ถ้าเห็นเขาดีให้อายคืนไป
29 ธันวาคม 59 พบกับวิเชียรสำเหมา
เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ย เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ยยกมือ
30 ธันวาคม 59 พบกับหญิงวึ่งยายแหวงท็อปไลน์
น้องเมียเด้ออายน้องเมียเด้ออายน้องเมียเด้ออายบอกพี่อาย
31 ธันวาคม 59 พบกับปอยฝ้ายมาลัยพรและยายสอนท็อปไลน์
จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
1 มกราคม 60 พบกับปีเตอร์ท็อปไลน์
ชวนน้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไง
2 มกราคม 60 พบกับแนนซี่ท็อปไลน์
แม่ให้มาแค่นี้
ยกที่หนึ่ง round one
มีการแข่งขันชกมวยไทย ชมหมอลำกลอน สุนทราภิรมย์และชมลิเกฟรีทุกคืนทุกวัน ร่วมฟังพระเทศน์ร่วมบวชนาคหมู่ และเปิดให้ท่านที่สนใจจะสั่งจองมีดตัดหวาย ติดต่อโดยตรงที่พระครูพิทักษ์คุณากร เจ้าอาวาสวัดคลองน้อย เจ้าคณะตำบลหนองปล้อง โทร 081 284 7266 สำหรับร้านค้าสนใจพื้นที่จำหน่ายสินค้าจองพื้นที่ได้ที่ 098 615 9095 ห้ามพลาด ร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ งานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตปี 59-60 ณ วัดคลองน้อย หมู่ 3 ตำบลหนองปล้อง อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 59 ถึง 6 มกราคม 60 นี้
เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา รับศีลรับพอหลวงตา เสริมคุณค่าให้กับจิตใจ กระทำความดี เรื่องนี้ไม่ต้องอายใคร ว่างจากการงานเมื่อใด เชิญชวนท่านไปทำบุญ